และ
ทำไมเขาไม่ใส่ถุงมือล่ะคะ เพราะว่ามือเขาล้างสะอาดแล้วค่ะ ทำขนมสอดไส้ อันนี้ขนม ถ้าคนเหนือเขาก็จะว่าขนมบุ่มเนาะ
คือการนวดแป้ง อ่ะบาดเจ็บหลังเหรอก้ม
กินยา
นั่ง
เออแต่แกพวกเขาหาจะอันแน่พอห้องแรก
อะไรเหรอ
โอเคเข้าขวางนี่มนต์ได้ไหม
<laughs> ได้เลย
การนวดแป้งนี่เป็นข้าวกำเนี่ย ข้าวกำนี่เป็นว่าข้าวอย่างก่อ ข้าวลืมโข
อันนี้คือแป้งกะอ่ะ
แป้ง
แม่ข้อหนึ่งว่าข้าเจ้า
ข้าว เจ้าเออข้าวเหนียวข้าวนึ่ง
<laughs>
เหนียวหนึ่ง
เราซื้อเป็นถุงสำเร็จเนาะขาวๆอีเลยเนาะ
จ้ะ
น้องยาวประเภท
แล้วนี่มันสีน้ำตาลนี่คือเกิดจากอะไรอย่างเนี่ย
จะเรียกขนมมาก็หัน
อะไรอย่างอ่ะ อ๋อ
ข้าวเหนียว
อันนี้คือแป้งข้าวเหนียวดำ
อืมเหนียวดำ
เออได้เขาเราก็เก่งเนี่ย ไม่คน ช่วงโควิดเนี่ยมันเป่งทุกอย่างนะบริได้ขนมมันก็เป่งคนเดียวข้าวหนึ่งเขาจะไปสู่กันแต่ว่าอันนี้คือข้าวหนึ่งเนาะ
อืม
โอ้แต่อันนี้คือส่วนผสมต้องกรองมาคาราคาล็อกอีกอะ
แบบซ้าย
ต้องบอกอย่าง
แบบซ้ายเขาก็เทถุงใส่อีเลยดอก
แต่ว่าต้องบอกไอ้เนี่ย
บ่
อันนี้เขาจะเอาข้าวหนึ่งนะ
ข้าวนึ่งหั่นดอก
อ๋อตอนแรกเป็นสีขาวพอผสมน้ำแล้วก็จะกลายเป็นสีอันนี้
เพราะว่าอันนี้เฮาเท
อันนี้มันมีสีผสมอาหาร
เฮาเอาข้าวเหนียวดำลงไปแล้ว
นี่
อ๋อ มันคือแป้งข้าวเหนียวดำมันก็เลยกลายเป็นสีนี้
แบ่งลูกโป่งยิงหลังคาหนองยาวน้องยาว
<laughs> ก็ได้เหรอ
เนี่ย
<laughs>
อันนี้เคยกับขนมจอกเนาะ
อ่ะขนมเจ้า
ฮอนเมด ว้ายต้องไปสีม่วง แบบนี้ ชอบเล่นเลยขนมนี่ตั้งแต่โควิดมาเนี่ยเป่งมากปะเนี่ย ม่วนที่ดู
เอ๊ะแป้งติเปิ้ลเอาแป้งขนมบัวลอยนี่คือแป้งเอียงอะ
ข้าวเหนียว
เนี่ยเอียงเอี้ยเหรอ
จะเขาก็ทำเป็นลูกกลอน
ฮอโมฮอนประแพนมาแล้วขนมอะไรมา
อันนี้เอากระทำเป็นลูกกลอน เป็นลูก
อืม
เป็นกลมๆมันเนาะ
จะ
เนี่ยหมดนี่ทำได้เลย นี่เป็นอันเดียวกัน
ถ้าบัดตบเอ๊ะมันจะแข็งมานะ
บักแข้ง
เอาไปตบ มันจะตบ
ไม่ได้ล้างมือ
กินข้าวเหรอข้าวละ
ที่มันได้แก่นหอมแล้วใส่เต้า
เอาเลยไปตีมตีไม่ได้อย่างเงี้ยขนมอยู่เขาหันขนมนี่ แต่แป้งมันแตกเนาะแล้วมันเหมือนอะไรอย่างเงี้ย
ต้องใช้พลังกล้ามเนื้อมือ ทำแบบนี้คือแข็งแรงเลยนะเนี่ย
สู้ๆ fighting อย่างมีโควิดนี่ ถ้าแปลมาเนี่ย
รางวัลพี่
ไม่ชอบ
อืม
ลุงยาวพี่มาได้เขาแข็งพี่ แก่ฝนมันตกบนตวงแน่แม่
อ๋ออันนี้แล้วก็ใส่ไส้
ใส่มีทุก
ไส้คือ
นั่นน่ะไส้
เราซื้อมาก็อาแปง
ทำแต่ขึ้นแล้วเนาะ
นี่ ไส้มันทำมาจากอย่างพ่องอ่ะ
มะพร้าว
ก่อนนะ
ทุกคนไปเล่นบ้านหน่อยได้ไหม
ไม่ได้แรงมือไม่ให้ทำค่ะ
เออไม่ใช่ไอ้แบบฮโมอัพกระจกเมื่อกี้ละกัน
เออรู้ตัวนะ
แต่เป็นของที่มันเหลือ
จะเอาไปทำอย่าง ไว้กลิ่นนี่
แป ลูกกงหนัง
ๆก็มันจะ
บ้าน
ข้าวตกมันกับโรตีให้แป้งมันแตกอย่างเงี้ย
ดินน้ำมันไง
ก็เห็นว่ามันถ้ามือมันแหนบมันจะโจ๊กบอกกี้ละแกจะเป็นโจ๊ก พี่ไทยวิดีโอนี่
อืม
คุณยังมาแล่เป็นกล็อกเนี่ย
ได้
อย่างมึงอยากให้เงียนเนี่ย
เออดูจีนเป็นกล็อก
เป็นแม่สีเรือน
แบ่งกะ เดี๋ยวพูดแบ่งแป้งข้าวอีกก่อน บุจะเข้ากล่องที่ไหน
ข้าวกำ
ข้าวกำแม่นข้าวเหนียวดำ
ไปเอาข้าวไรซ์เบอร์รี่มาทำ มันจะแบบเป็นขนมจ๊อก
ข้าวไรเบอรี่นี่มันเป็นข้าวเจ้าข้าวสารมันจะบะเหนียวนะ
ข้าวเจ้า
สวยน่ารักเนาะ นักมวย
อันนี้อดหลับอดนอนแน่หันแบบตอนเช้ามายังหัน
พี่พอแต่ปนี้ เดี๋ยวเราลงสิมันปิดกันเลย
หลับกลางวันเหรอ
เจอคนก็ไม่วันนะเออเมื่อคืนไม่วันไปหยิบสลบอะน้องลงสีนะ มันก็ไปหยิบเป็นมือกับน้องยาวน้องยาวไปส่งบ้านนะ ก็ต้องพักผ่อนแล้วเนาะ
เตะมือกันเรียบร้อยแล้ว
พอพอแล้วบอก
ใช่ถ้านุ้ยนี้ เมื่อวานเมื่อคืนเราอยู่อย่าง
เออ
แล้วเมื่อวาน
อันนี้ไปบ้านนั้นเนาะ
นี้นุ้ยก็ไปรับ น้ำบึ้ดนุ้ยก็มา เนาะ
อะไรก็
อันนุ้ย
พูดอุ้ยก็ เดี๋ยวก่อน ฮะ
อัน
อ๋อโอเค อันนี้เอา
อ๋อมันจะกินข้าว
นี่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 
อารมณ์แม่แกะจากรถเขียง
ติดดังก่อน แต่หูไปกูคนกะ
ใช่แต่งอันนี้นี่บัได้
เจ้า อันนี้เราแปะเพื่อบ่ให้
ขนมมันติด
อืม
มันติดต่อง
เอายังคะพร้อมหรือยังคะ จะพร้อมหรือยัง
เฮานั่งหอกัดตะปุ้นเจ๊กะ ก็ว่าหอตังนี้
เดี๋ยวคนเข้ามากับที่เดี๋ยวก็จะห่อกัน
มันแจ๊ะน่ะตัวเนี่ย
หนังห่องยืนอยู่ตามโต๊ะตามแต่
ดู อ๋อ
ห่อกันนะเปีย
อืม
นี่บอกเกน
สอนเป็นแน่
นี่มันเป็นที่เพอะเนาะ
แม่นละแต่คืนฝนตก
คนเข้ามาห่อแกนขนมเนี่ย
เจ้า
ห่อแกวนปั้นแต่จับจิกบอกแกวน
คนถามอ่ะ คนถามอ่ะห่อเป็นหรือเปล่าไหนโชว์ดิ
หนิงหนิงหนิงปั้นหน่วยได้ แต่หนิงจับที่เป็นให้มัน
ครับสองนี่
แหลมๆฮะน่ะหนิงแปลงมางาม แปลงเหมือนกัน ไหนเขาปั้นเฮาวางไหนวางในถาดนี่เนาะ
ก้อนแต่ขาด
อ่ะป้าดีอันนี้ ป้าดีเป็นคนแต่งแหลมๆมัน
ใครหัวสะใจขนาด หูไส้ไส้ทะลักมาก
ใส่ไส้เยอะ
ไหน โอ้ไปทางใดดี
เอาน้ำมันทาก่อน ก่อนเข้าแป้ง
เครื่องต่างก็ได้
ใหญ่ไหมป่ะ
ง่ายอ่ะ
ใส่ขนมให้ได้ แต่ให้หนึ่งแต่งอันห้าน่ะหนึ่งแต่งแหวน
แหลมก็มาแหลมหลายก็ได้น่ะ
มันงามด
นึ่งมันต้องยกเจอกันีหมดอะเนาะ แง้มเนี่ยแปลงแหลมมาได้นะนึ่งแล้วมันแหลมอะ
จ้ะ ไส้ทะลักอ่ะ
ไส้นี่ผสมมีอย่างพ่องอะ
เวลาเขากิน
ไส้เนี่ยผสมมีอย่างพ่อง
ใส่บะเป้ามีบะเป้ามีเกี๊ยตัดเกี๊ยใส่น้ำตาลแค่นั้นเองแล้วก็มีถั่ว ความจริงถ้าจะให้หอมก็ต้องเอาใบเตย ใส่ใบเตยซอยแล้วก็คั่วด้วยกัน
อย่าใส่นักๆเด้อ
อ๋ออันเนี้ยคือวิธีการทำให้สุกคือคั่วล่ะ
เออนะจะใส่เยอะๆใส่ไปเลย
ใส่ทะลัก
ที่จริงทำเป็นขนมไอ้นั่นขนมต้มอะ
ขนมเทียนคล้ายๆขนมเทียนแต่มันใส่นี่ไส้หวาน
ขนมต้ม จ้า เอาลูกเคียงมาเลย ไอ้กระเป๋าตังอยู่หลังเบาะฮะน่ะ อ่ะไปแหลม เนี่ยงาม
งามมากดูดิ
มันงามเอี้ยนี่ห่อมาได้
อืม อันนี้ยังมาแหลมเสียนะเนี่ยที่
นี่
บางคนน่ะแหล
พอ
ไหนลองซุปเปอร์แหลมเหรอคะ
มมากโรตี
อืม
บางคนน่ะแหลมสวยมาก
อ๋อต้องเก็บอันนี้พับหนึ่งรอบแล้วก็อันบนต้องเก็บอีกรอบหนึ่ง พับมาแล้วก็เก็บ สั้นๆอีถ้าจะเก็บยาก
ตองสั้น
ต่องสั้นต้องทำก้อนน้อย
ตองสั้นต้องเอาก้อนน้อย
ถ้ามาต่อกันก็มี
กะ แวบทำเป็นกระทง เชฟ
แต่วันตกมันแน่ยังแม่กับเสียหอก็ลูก
เอาห่อกับจอยฮ่าเพียเพียเปิ้นมาเออกันแล้วจอย
อืม
เราห้ามกินขนมสดบ้านงานไหนอะ เหนียวก็ใส่น้ำมันหน่อย อ้วนดีเนาะของหญิงแก
อ๋อ ก็ว่าทำไมขนมพวกนี้ถึงต้องมัน
อันขนมติดตองต้องน้ำมันค่ะ
ใช่จริงด้วย อันนี้เป็นฮ้องว่าขนมหยังก่อ
จ๊อก
ขนมจอก
ขนมจ๊อกเหมือนขนมเทียนนั่นแหละ
แล้วภาคกลางนี่เปิ้นฮ้องว่าขนมอะหยัง
อี
ขนม
ขนมเทียนมันจะเป็นแห่งอย่างหนึ่งอะค่ะมันจะมีไส้แต่อันนี้น่าจะเป็นขนมเทียนแต่ว่าเป็นไส้หวานอันนั้นจะเป็นไส้เค็ม ภาษาเมียงก็ขนมจัก
คนเฒ่าว่าขนมบุ่ม
ขนมบุ่มมันบุ่มเอาเยอะ
อ๋อ <laughs>
แม่ไปตักบาตรวันไหลอ่ะ
อ๋อพี่ไปมาแล้วนี่
ไปสักกองไปกับถ่ายภาพแล้วก็มาเลย
มันก็สดเนาะ
อ่า เราก็ได้ไปส่ง
ขนมนี่แต่ไส้โคตรเลยอีนั่นน่ะ
เนาะ
ใส่เยอะ
ซื้อที่ ในกาดที่เปิ้นทำขายอ่ะ โอ้ไส้ตีมิน้อยเดียว
ไส้นิดเดียว
เวลาเขายื้อเขาเนี่ย น้องมันหลับแล้วเราดูเมื่อวันค่ำมันก็ยังนอนอยู่ บอกบุตรตอนแรกจะบอกไปบ้าน เช้านะมัน
มันยังอยู่นี่ไม้ลิงอะ
ไป
กี่ปีแล้วพี่
ก้อยกับไม่ไปไหน
เออว่าแม่กับที่เฮานี่เปิดให้กูกลมกัน ที่ก็อยู่ทุกน้องก็ดูอยู่
โอนมันเหมือนกันเนาะ
ก็มีเหมือนกัน
เดี๋ยวๆป้ายมาคืนแล้วแม่
พี่หนิงวันนั้นถ่ายพี่ว่าพี่หนิงว่าอายาใกล้ก็พี่ยาใกล้ก็พี่นะ
ไอ้โหไอ้แดงไอ้แดนอ่อยยังโหไหน
เอาไปไหนน่ะที่ว่ารอดเทศบาลท่านน่ะ
เออ มา